ใครที่กำลังทำออนไลน์อยู่อ่ะไม่ว่าจะขายสินค้าออนไลน์ หรือว่าเป็นโค้ชเป็นครูเปิดคอร์สต่างๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าทำไปแล้วยังขายไม่ค่อยได้ มีคนมาเรียนน้อยทำไปก็ยังไม่ถึงไหนสักที เมื่อไหร่อ่ะฉันจะสำเร็จฉันจะรวยสักที พอคุณมีคำถามเหล่านี้อยู่บ่อยๆอ่ะคุณก็จะมาสังเกตตัวเองแล้วแหละว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะไปทางออนไลน์แล้วไม่รุ่ง จริงๆแล้วอ่ะปัญหาของคุณนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้ สาม เหตุผลนี้ค่ะ หนึ่งคือคุณสร้างแบรนด์ไม่เป็น คือการที่เรามาทำออนไลน์อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราเปิดเพจมาปุ๊บแล้วเราคือทำออนไลน์แล้วแต่เราอ่ะจำเป็นที่จะต้องสร้างแบรนด์ตัวตนของเราอ่ะแล้วเอาออกมาให้คนรู้จักก่อนว่าเราอ่ะเก่งทางด้านไหนหรือว่าเชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านไหน ยกตัวอย่างเอาแบบที่ไกลๆตัวเลยนะ ถ้าคุณขายมอเตอร์ไซค์อะค่ะ คุณก็จะต้องเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์อะเอาออกมาบอกผู้คนบนโลกออนไลน์ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอะไหล่จะมีหาซื้อที่ไหน มอเตอร์ไซค์รุ่นไหนที่ขายดี เหมาะกับวัยรุ่นเหมาะสำหรับคนทำงานหรือว่าเวลามีปัญหาต้องไปติดต่อที่ศูนย์ไหนหรือประกันอันไหนที่จะให้ความคุ้มครองได้ดีเนี่ยค่ะความรู้พวกนี้คุณจำเป็นจะต้องออกมาพูดเพื่อที่จะทำให้คนรู้ว่าคุณเก่งด้านนั้นจริงๆค่ะพอคนที่เขาเห็นคุณออกมาให้ความรู้เยอะๆค่ะเขาก็จะอินไปเองเลยว่าอ๋อคุณเก่งด้านนั้นจริงๆแล้วถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะมาซื้อมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาไปซื้อกับใครไม่ได้เลยเขาก็ต้องซื้อกับคุณเนี่ยแหละสองคือคุณขายไม่เป็นการที่เราทำออนไลน์อ่ะไม่ใช่แค่ว่าเรามีสินค้าปุ๊บอ่ะเรามาโพสต์ขาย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 หรือว่าโปรยเงินไปกับการที่เราอ่ะเอาไปยิง ad แล้วหวังว่าคนอ่ะจะกลับเข้ามาที่เพจของเรามาซื้อสินค้าของเราแต่คุณจะต้องมีวิธีการขายซึ่งปัจจุบันนะคะเราเรียกมันว่าเป็นการทำ content marketing หรือว่าการทำการตลาดแบบให้คุณค่าคือคุณจะต้องเอ่อให้คุณค่าอะไรบางอย่างกับคนนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของคุณสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้หรือว่าสินค้าของคุณน่ะไปตอบโจทย์กับความต้องการของเขาจริงๆค่ะที่สำคัญเลยนะพอคนเขารู้สึกว่าสินค้าของคุณน่ะมีคุณค่าจริงๆอ่ะคุณไม่ต้องแข่งขันในเรื่องของการลดราคาหรือขายตัดราคาเลยเพราะว่าถ้าสินค้าของคุณมีคุณค่าตอบโจทย์เขาได้ต่อให้คุณขายในราคาที่สูงหน่อยเขาก็ยินดีใจแล้วก็ซื้อสินค้ากับคุณค่ะข้อสามคือคุณทำสื่อไม่เป็นลองนึกดูนะคะถ้าคุณมีแบรนด์แล้วคุณมีวิธีการขายแล้วแต่คุณทำสื่อไม่เป็นน่ะคุณจบเลยนะเพราะการทำออนไลน์อ่ะคุณจำเป็นจะต้องเอาหน้าของคุณอ่ะออกมาหน้ากล้องมันจะช่วยทำให้คุณอ่ะดูน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นด้วยที่สำคัญคือคุณต้องรู้วิธีการทำเพจทำภาพทำคลิปหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการสื่อออกไปให้กับลูกค้าของคุณ รับรู้สิ่งนั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะที่ยังทำออนไลน์ไม่เป็น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนอ่ะควีนโออยากจะแนะนำคอร์สหนึ่งค่ะ ชื่อว่าคอร์ส Facebook Shortcut ทางลัดทำเพจเงินล้าน คอร์สเนี้ยค่ะควีนโอกลั่นกรองมาจากประสบการณ์จริงๆของตัวเองเลย คือเอาความรู้ที่เคยทำในบริษัทโฆษณา รวมทั้งประสบการณ์ที่ควีนโอได้นำสินค้าของที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ทางด้านการเกษตรเอาออกมาขายทางด้านออนไลน์ คุณลองคิดดูนะ ถ้าควีนโอสามารถที่จะขายทุเรียนเงาะมังคุดผลไม้เกษตรเนี่ยยังขายออนไลน์ได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ว่าคุณอยากจะขายสินค้าอะไร คุณก็ขายได้อย่างแน่นอนเลยค่ะควีนโอบอกได้คำเดียวเลยนะว่าออนไลน์อ่ะมันไม่ได้เป็นกระแสนะ แต่มันคืออนาคตของเราทุกคนเลยค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจเอาจริง เราเจอกันในคอร์สนะคะ